โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆมาละวันนี้ แนะนำพระสะสมให้ดู อีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น องค์ที่ภาคภูมิใจมากนะ <laughs> พระอะไรเอ่ย องค์นี้เป็นไงบ้างเพื่อน เนี่ย
อืม องค์นี้เหรอองค์นี้สมเด็จวัดระฆัง
เหรอ
อ่าอันนี้จะเป็นพิมพ์ของ หลวงวิจารณ์ หลวงวิจารณ์จะแกะแม่พิมพ์เป็นบล็อกทองเหลืองถวายสมเด็จพระจารย์โตท่าน แล้วซึ่งว่าพระ
อืม
พิมพ์เนี้ยจะเป็น อะไรที่แบบว่า มันมีจำนวนน้อยอะ มีจำนวนน้อยแล้วก็จะเป็น
อืม
เอ่อท่านใช้กระดานชนวนนะนะที่ท่านจารแผ่นยัน พระคาถาชินบัญชรน่ะ ทุบแล้วก็ผสมลงไปในเนื้อพระ ซึ่งว่า
อ๋อ
ไอ้กระดานชนวนน่ะมันก็จะแบบเป็นเม็ดเป็นอะไรเงี้ยก็จะมีอยู่ในองค์พระ
แล้วองค์นี้มีไหมเนี่ย
มีมองอยู่
อ๋อเหรอ
ด้านหลัง
อะไรวะ
อ่าเพราะว่า ความที่ว่า เม็ดใหญ่ไงเราก็จะเห็น
อ๋อนี่ป่ะนี่ป่ะเนี่ย
อ่าใช่ที่เราเห็นเนี่ยดำๆเขียวๆเนี่ย
อ๋อเหรอ
นั่นคือกระดานชนวน
อืม
ชิ้นส่วน
อ๋อตรงนี้เนาะ
อืม
โอ้ องค์นี้เขาถ้าเป็นพิมพ์ทางการเขาเรียกว่าอะไรวะ
องค์นี้เหรอเออ
ก็คือพิมพ์ใหญ่อะไรเงี้ยพิมพ์ประธานพิมพ์ใหญ่พิมพ์อะไร
อ่าเป็นพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่องค์นี้รู้สึกว่าจะเกศทะลุซุ้มเนี่ยนะ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่อันนี้คือนี้ใช่ไหมเนี่ยแหลมแหลมที่ทะลุออกมานี่เหรอ
อ่า ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
สวยมากเลยนะ อืม อันนี้คือของสมเด็จโตนี่ท่านก็ สร้างวัดระฆังนี่เป็น
ท่านสร้างไปเรื่อยๆอ่ะก็คือแบบว่า
เป็น อ๋อเหรอ
ตลอดที่ท่านมี ชีวิตอยู่อ่ะ
อ๋อ
อ่าท่านจะสร้างไปเรื่อยๆจนแบบว่า จนถึงท่านมรณภาพนั่นแหละ
อ๋อก็สร้างควบคู่ไปกับนี่เลยกับอะไรนะ อะไรอ่ะวัดเกตบางขุนพรหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
วัดบางขุนพรหมนี้ท่านไม่ได้เป็นคนสร้างนะเพียงแต่ว่าวัดบางขุนพรหมเนี่ยท่านไป ปลุกเสกให้เป็นประธานปลุกเสกให้อ่า
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่าพระที่ว่าท่านสร้างโดยตรงก็คือสมเด็จวัดระฆังกับวัดเกต
อ๋อ เหรอ
แต่สมเด็จวัดระฆังเนี่ยที่ว่าที่เห็นเห็นเล่นกันแพร่หลายอยู่เนี่ยมันเป็นพระที่แบบว่าท่านแจกให้ชาวบ้านใช้ทั่วไปเพราะว่าพระของท่านส่วนใหญ่แล้วจะแจกให้พวกเจ้านาย
อืม
อ่าจะให้จะพวกเจ้านายพวกสมัยก่อนนี้ก็คือยังอยู่ในระบบ สมบูรณาญาสิทธิราชใช่ไหมเจ้าขุนมูลนายอะไรพวกเนี้ย
ก็รุ่นรอหนึ่งรอสองนู่นใช่ไหม
รุ่นสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยแบบว่าท่านก็
อ๋อเหรอ
จะ ให้แจกให้กับพวก เจ้าขุนเนี่ยพวกขุนนางอะไรพวกนี้ไง
อ๋อพวกราชวงศ์ก่อนเป็นลำดับแรกคือ
อ่า ใช่ใช่ เพราะว่าพระส่วนใหญ่นี่ก็คือจะถวายรอห้าเป็นหลักที่ทำทำมานะ
อ๋อ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยพระบางพิมพ์บางอย่างเนี่ยคือก็จะ
อืม
ไม่ค่อยได้อยู่ใน มือของชาวบ้าน
คนนี้ก็เล่นหากันไม่ธรรมดานะใช่ไหม
อ่าที่ว่าก็เล่นหาธรรมดาก็ในวงการก็อย่างที่เคยคุยกันอะ
อืม
อะไรที่หายากก็คือเขาไม่เล่น
เออ
<laughs> เขาจะเล่นของที่แบบว่ามันมีหมุนเวียนนะแบบว่า
มีจำนวน มีหมุนเวียน
มีหมุนเวียนสามารถไอ้นี่อ่า
อืม สร้างราคาได้ในตลาดอ่ามี่จำนวนที่จะ
ใช ใช่ ใช่
ที่จะแบ่งปันกันเปลี่ยนมือกันเป็นราคากันอืม
ใช่
เออองค์นี้สวยนะ
เพราะเราดูจาก
อืม
พวกค่าความเก่าพวกรอยยุบรอยย่นหดตัวขององค์พระ อันนี้อันอันนี้จะเป็นแบบว่าพระที่ว่าช่วง
เหรอ
ยุค ต้นๆของท่านนั่นแหละก็คือแบบว่าจะ
พอท่านสร้างไปเรื่อยๆใช่ไหมตั้งแต่แบบท่าน่แบบโอเคท่านแบบ
ใช
อ่า ไอ้นั่นพอเริ่มสร้างท่านก็สร้างไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นแรกๆที่สร้างใช่ไหมครับ
อืม
อ่าอันนี้ก็มีหลายพิมพ์อยู่เนาะ
ก็มีทั้งหมดรู้สึกว่าของท่านจะมีทั้งหมดห้าพิมพ์แต่ว่าที่เขาจะตัดพิมพ์ ปกโพออกไปเพราะมันหายาก
อ๋อปกโพที่มันมีเม็ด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 อยู่ตรงไอ้เนี่ยตรงเสียนนั่นใช่ไหม
ปกโพก็จะเป็นแบบว่า ใบโพแล้วแบบว่าใบโพนี่เขาก็จะลักษณะว่าเป็นเม็ดหรือว่าเป็นรูปใบโพนะถ้าเป็นใบโพก็จะเรียกโพแปดโพเจ็ดอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นเม็ดก็จะเรียกโพเม็ดอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อแสดงว่าลักษณะโพก็มีแบบสองสามชนิดเหมือนกัน
อ่า ใช่ก็คือแล้วแต่การแกะพิมพ์ของช่างไงอ่า
อ่า อ๋อ แล้วนี่ไอ้หลักๆเบื้องต้นนี่มันแบบ เราแบบเราดูประมาณไหนอะดูแบบดูแบบคร่าวๆแบบดูเขาดูเนื้อดูมวลสารดูความยุบตัวของ
ใช่
อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
พิมพ์ทรงว่าอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้จากที่ศึกษามาว่าโอเคของท่านนะจะเป็นแบบพิมพ์นี้จะต้องประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหมดูความเก่า
ใช่ อ่า ใช่
ดูความยุบตัวของของไอ้องค์พระใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อื
เพราะว่าพระของท่านโดยหลักแล้วก็จะมีพวกไอ้เม็ดจุดสีแดงปะปายแต่ไม่เยอะนะคือมีปะปายอยู่บนองค์พระ
ม อืม อืม
ไอ้เม็ดจุดสีแดงเนี่ยได้จากดินผง กุ ของพระทุ่งเศรษฐี ที่จังหวัดกำแพงเพชร
อืม
ซึ่งท่านไปเก็บพระแตกๆหักๆน่ะแล้วก็เอามาตำอ่า
อ๋ออ๋อมาเป็นมวลสารรวมกับที่ท่าน่
มา ใช ใช่
ที่ท่านหามาไว้แล้วประมาณหนึ่ง
ใช่เพราะว่าจะในสมเด็จวัดระฆังนี้ก็จะมี
อืม
ผงพุทธคุณ ตีนิสิงเห พวกผงปัทมังที่ว่าท่านจะต้องใช้
ใช้ใช้ร่วม
อ่าคือคือเขียนยันเขียนยันลงบนกระดานชนวนเนี่ยแล้วก็ลบผงเอาแต่ในความ
เอามาผสม
ที่แบบว่าท่านเป็นพระที่แบบว่าทรงคุณวิเศษอ่ะ
อืม
คือ ก็ที่เขาเล่าสืบทอดกันมาบอกว่าท่านเขียนผงนะ ที่เขาบอกว่าลบผงนะท่านไม่ได้ลบนะผงมันทะลุกระดานชนวนลงไปเองเลยนะ
นั่นเหรอนี่นี่
อ่าใช่
นี่คือเรื่องเรื่องที่เขา
ใช่ใช่
เล่าต่อกันมาพูดต่อกันมาอ๋อ
อ่าที่ว่าเป็นตำนานสืบทอดกันมาแล้วก็เรื่องที่ว่า
อืม
อ่า ไอเนี่ยที่ว่าทุบกระดานชนวนผสมลงในเนื้อสมเด็จเนี่ยก็คือนี่ก็เป็นตำนาน
อืม
เพราะว่าเราก็เกิดไม่ทันอ่ะเพราะว่า
แล้วแล้วไอ้ไอ้กระดานชนวนเนี่ยที่ท่านทุบใส่เนี่ยมันมีทุกองค์ไหมเพื่อน
<laughs> ก็คง
มีไหม
ไม่ มันเป็นแบบว่าเหมือนกับแบบว่าอาจจะแบบว่า
เป็นเชื้อ
ทุบกระดานชนวนเนี่ยท่านทำ ในจุดที่ว่าท่านสร้างพระไปเรื่อยใช่ไหมมันก็อาจจะอยู่ในพระประมาณสองสามร้อยองค์ที่ท่านสร้างตอนนั้นอ่า
อ๋ออ๋อใช่ใช่อ๋อตอนในยุคที่ว่าท่านทุบมาแล้วเอามาบดหรือเอามาทำอะไรก็แล้วแต่
อ่าใช่ใช่
สร้างพระในช่วงนั้นสร้างมาได้กี่องค์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าใช่
เพราะนั้นก็อาจจะพอท่านไปยุคหลังที่ท่านไปสร้างอีกก็อาจจะไม่มีนี่แล้ว
พอท่าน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 แจกหมดแล้วก็คือเหมือนแบบว่ามวลสาร
อ่าหมดเหมือนหมดรุ่นนั้นอ่ะอ่า
อ่าหมดแล้วอ่าใช่แล้วก็คือ
หมดหมดรุ่นกระดานชนวน อืม
จะเป็นลักษณะนี้องค์ประกอบของท่านก็คือผงพุทธคุณที่ประกอบด้วยเนี่ยตีผงตีนิสิงเห
อืม
ผงปัทมังอะไรพวกเนี้ยแล้วก็จะมีพวก ดินดินดินกุของ ทางกำแพงเพชรแล้วก็ผงใบลานเผาไฟ
อ๋อ
แล้วเนื่องจากว่าพระของท่านเนี่ยสร้างในยุคสมัยตอน ยุคต้นๆเนี่ยท่านจะใช้น้ำผึ้งเป็นตัวประสานมั่งใช้กล้วยน้ำว้าเป็นตัวประสานมั่งเพืราะฉะนั้นแล้วเราก็ดูจากลาลักษณ์เนี่ยที่แบบว่าขึ้นใช่ไหมเพราะว่า
อ ม
ทำให้ประสานเนื้อให้มันเหนียวไงพอมาช่วงยุคหลังๆเนี่ยก็ถึงจะมาใช้น้ำมันตังอิ้วอะไรที่
อ๋อ
เขาเรียกกันผสมไงเนื้อพระมันก็จะไปคนละโซนคนละสีกัน
อ๋อคือก็คือเนื้อพระมันก็ตามยุคที่ท่านสร้างแหละ
อ่าใช่
ว่ายุคต้นหรือยุคกลางยุคปลายแล้วก็ใช้อะไรมาเป็นส่วนประกอบประมาณนี้เนาะเออ
ใช่ ใช่ ใช่
ว่าตอนนั้นมีอ่าวัตถุดิบประมาณไหนท่านใส่เพิ่มเติมอะไรยังไงอันนี้ก็คือยุคแรกๆก็จะมีพวกกระดานชนวนอันนี้ก็คือเป็นเป็นหนึ่งในนั้นเนาะเพราะว่าเนี่ยเห็นเห็นมี
อ่าก็เป็นเรียกเป็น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 หนึ่งในนั้น
นะเนาะเศษของมันที่ที่อยู่ตรงเนี้ยครับ เออ
เพราะว่าก็เหมือนกับแบบว่าเออโอเคถ้าอยู่กับใครก็ถือว่าโชคดีไปหรือว่าบางที
อืม
การที่แบบว่าผสม ออกมาแล้วเม็ดกระดานชนวนมันเม็ดเล็กมันอาจจะไม่โผล่เนื้อหรือว่าอะไร
อืม
แต่ตรงนี้นี่คือเม็ด
เม็ดเม็ด
เม็ดกระดานชนวนใหญ่ไง
เม็ดใหญ่เนาะ
อ่าเนื้อก็เลยดันเนื้อออกมาไงพอกดพิมพ์แล้วก็เนื้อไม่ติดอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ แล้วมาอยู่ตรงขอบให้เราเห็นพอดีเลยนะ
อ่า
เออ อันนี้นี่นี่ขอแกะจากกระดานชนวนไปได้ไหม
อ่าแต่ถ้าเราดู <laughs>
<laughs> เออคือแบบขอพระคงไม่ให้ <laughs> ใช่ไหมขอพระคงไม่ให้เดี๋ยวจับจับอยู่อะเพื่อนแบบเพื่อนแบบแกล้งให้แบบกระดานชนวนหลุดแล้วแต่กระดานชนวนไปไงเนี่ยเศษใช่ไหม
ไม่ไม่อย่างนี้ เดี๋ยวกาวติดเข้าใหม่ๆ <laughs> เอาไว้
เออ <laughs> เออพระพระแตกยังไม่ทิ้งเลยคิดดูใช่ไหม โอ้สวยมาก อืม อ่าเอามาเป็นพระสะสมเนาะ ของสะสม เอามา เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ได้ ใครชอบใครสนใจในเรื่องนี้ก็ ติดตามพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาของสะสมอื่นๆมาให้ดูอีก ไม่ว่าจะเป็นพวกเสือพวกตะกรุดพวกมีดหมอพวกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พวกพระเหรียญพระผง เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ กดติดตามไว้เดี๋ยวเราจะมีคลิปเนี่ย อัปโหลดให้ทุกวันเลย นะครับว่าเรามีอะไรกันบ้างนะครับเอามาเพื่อให้เพื่อนๆได้ชม นะครับ โอเคครับยังไงคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ